เป็นไงหลังจากที่ท่านแม่ทัพได้ให้นโยบายไปเมื่อวานเนี่ย
อ๋อครับก็ขออนุญาตเรียนกราบเรียนเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับสำหรับในพื้นที่ท้องสนามหลวงนะครับใน เมื่อวานนี้นะครับท่านแม่ทัพภาคที่ 1ท่านก็ได้ย้ำในการปฏิบัติงานนะครับเราก็ จะทำงานลักษณะของการทำงานเชิงรุกนะครับมากขึ้นนะครับซึ่งในขณะนี้สิ่งที่สัมผัสได้ก็คือ จากที่ แต่งตัวเป็นลักษณะแบบอื่นๆอาสาจิตอาสาก็จะกลับมาลักษณะของการ เป็นแสดงตนนะครับเป็นเจ้าหน้าที่มีการลาดตระเวนทั้งเดินทั้งจักรยานโดยเฉพาะจักรยานนะเราจะขี่กันทั้งวันทั้งคืนนะครับเพื่อที่จะเป็นการตรวจตราในพื้นที่ที่อาจจะ มืดอาจจะเป็นพื้นที่ที่ ไม่มีกล้องที่ทั่วถึงอย่างนี้ครับเราก็จะใช้ลักษณะของการตรวจโดยจักรยานนะครับและในขณะเดียวกันก็งานด้านการข่าวเราก็ทำอย่างต่อเนื่องครับ
ตอนนี้เรามีเตรียมพร้อม
ครับ
24 ชั่วโมงเลย
อ๋อ 24 ชั่วโมงอยู่แล้วครับก็ทำงาน ตลอด 24 ชั่วโมงแล้วครับเรามีเวรมียาม มีเจ้าหน้าที่ที่ทำงานประการที่สำคัญคือ เราไม่ได้ทำเฉพาะทหารอย่างเดียวนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่นะครับกรุงเทพมหานครมีเจ้าหน้าที่เทศกิจซึ่งทุกคนมีความพร้อมมากนะจิตอาสาก็มาช่วยกันนะครับว่าในปัจจุบันนี้ก็มีความพร้อมมากนะครับครับ
ครับมีเลยนะ จะบอกได้ไหมครับว่าให้พี่น้องประชาชนได้อบอุ่นใจกับในการที่เข้าไปในพื้นที่
อ๋อสบายใจได้ครับ ครับผมครับสบายใจได้เลยครับมาวันนี้ประเทศไทยปลอดภัยครับประเทศไทยปลอดภัยครับไม่มีอะไรครับยืนยันได้เลยครับครับผมครับ
ท่านครับ ท่านครับพื้นที่
ท่านคะที่บอกว่า
ไข่ขาว
จะมีการอบรมจิตอาสา เพราะว่าที่ผ่านมาจิตอาสาก็คือเหมือนกับไม่ได้ดูในเรื่องของความปลอดภัย ที่จะอบรมช่วยสังเกตสิ่งเป็นหูเป็นตานี่จะอบรมได้เมื่อไหร่คะ
สำหรับในการอบรมจิตอาสาก็ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็คือเป็นลักษณะของจิตอาสาที่มาช่วยเหลืออำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนนะครับที่เข้ามาถวายสักการะพระบรมศพนะครับ
ค่ะ
ในห่วงต่อไปก็จะมีในวันอีกสัปดาห์หน้านะครับในวันที่ 22 นะครับจะมีการอบรมลักษณะของจิตอาสาที่จะมาช่วยในการดูแลเฝ้าตรวจนะครับคอยตรวจคอยแจ้งข่าวสารคอย ชี้คอยบอกคอยเล่าว่ามันมีอะไรที่เป็นเรื่องที่ผิดปกติไหมนะครับให้เราอีกทีหนึ่ง
ท่าน
ก็จะมีการอบรมประมาณ
สาย
1,000 คนนะครับในวันที่ 22 นะครับครับผม
ที่บอกว่าสายตรวจจักรยานเมื่อวานนี้แม่ทัพภาคหนึ่งบอกว่าให้เริ่มวันนี้กับเพิ่มอีกหนึ่งกองร้อยเนี่ย
เริ่มแล้ว
จุดรวมอยู่ตรงไหนคะ
อ๋อเริ่มนะครับเพราะว่าในปกตินั้นนะครับกองทัพภาคหนึ่งก็จะมีหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อยอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วครับก็เราทำงานตามปกติอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าเพิ่
ก็คือ เพิ่มกำลังเฉยๆ
มอุปกรณ์เพิ่มกำลังแล้วก็เพิ่มภารกิจให้มากยิ่งขึ้นความถี่ในการปฏิบัติงานให้มากขึ้นครับ
ท่านครับระยะทาง2
อย่างเรื่องกล้อง
กิโลพื้นที่ไข่ขาวเนี่ยค่ะประเด็นคืออยากทราบว่า2 กิโลเนี่ยมันจะมีจุดหมายปลายทางไปถึงตรงไหนบ้างทิศเหนือทิศใต้ทิศอะไรเงี้ยค่ะ
ก็รัศมี2กิโลฮะก็คือนับจากสนามหลวงไปนะครับก็เราขีดไปถึง2กิโลเลยนะครับนั่นหมายถึงว่า รอบ2กิโลนั้นเราก็จะมีทั้งคนทั้งสายตรวจทั้ง ผู้ที่คอยดูแลภาพรวมนะครับอย่างเมื่อวานนี้ก็จะมีโครงการโฮมการ์ดนะครับซึ่งจะให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในรอบวงรอบรัศมี2กิโลนั้นนะครับได้มีส่วนร่วมในการที่จะบอกเล่าเหตุต่างๆนะครับก็จัดเป็นกลุ่มขึ้นมาครับ
ตอนนี้กำลังคนประมาณกี่กองร้อยเนี่ยที่เอามาดูแลทั้งตำรวจทหารตรงเนี้ยค่ะโดยรวมๆแล้ว
อ๋อก็ เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งกองร้อยแต่ละกองร้อยมันก็อาจจะมากจะน้อยนะครับ บางกองร้อยก็มีมากบางกองร้อยก็มันการตัดที่ไม่เหมือนกันก็เป็นจำนวนที่มากครับครับ
ท่านคะอย่างวันนี้ทหารสื่อสารไปดูกล้องไปดูจุดที่มุมอับหรือว่าองศามันอาจจะไม่ได้บางอันมันเป็นเรื่องจราจรทีนี้จะเพิ่มเป็นด้านความมั่นคงแล้วก็เพิ่มพิกเซลตรงนี้พอสำรวจวันนี้แล้วเมื่อไหร่จะได้ข้อสรุปว่าจะเพิ่มอีกกี่ตัวคะ
อ๋อก็ในจริงๆแล้วนะครับคืออย่างนี้ครับเราได้ตั้งคณะทำงานนะครับขึ้นก็มีเจ้าที่ฝ่าย กรุงเทพมหานครนะครับมีทหารมีตำรวจนะครับ ซึ่งเราก็จะได้สำรวจซึ่งวันนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับมีการสำรวจว่ากล้องตรงไหนนะครับ
ค่ะ อ่ะ
ที่ดีแล้ว
ค่ะ
นะครับ ถ้าไม่ดีก็จะเติมเรื่องประสิทธิภาพให้มากขึ้น
เปลี่ยน ค่ะ
หรือจุดไหนที่ยังไม่มีกล้องก็จะเติมนะเข้าไป
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มมีการเติมนะครับ
ตอนนี้มี 109 ตัวค่ะจะเพิ่มถ้า
มาตามลำดับ ว่าไงนะฮะ
จะบอกตอนนี้มันมี109ตัวค่ะบริเวณโดยรอบแล้วก็
ครับ
มีทั้งแบบ5ล้านพิกเซลคือประสิทธิภาพสูงสุดกับบางอันเนี่ยแค่2ล้านแต่ตอนนี้เมื่อไหร่คะที่จะได้ข้อสรุปว่า
ครับ ครับ
จำนวนทั้งหมดนะคะที่จะเพิ่ม
ถ้าจำนวนทั้งหมดตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยได้ขออนุมัติเพิ่มเติมนะครับในการติดตั้งนะครับ แต่ขั้นต้นเนี่ยคือเราจะทำให้มีประสิทธิภาพด้วยการปรับกล้องที่มีประสิทธิภาพที่ต่ำเนี่ยนะครับมาเป็นมากโดยหยิบจับที่อื่นมานะอาจจะเป็น500เป็น5ล้านพิกเซลทั้งหมดอย่างนี้เป็นต้นมันก็จะได้มีภาพที่คมชัดนะครับในพื้นที่
มากขึ้น
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทำแล้วกำลังทำ
ค่ะก็เปลี่ยนมาเมื่อเช้า
แล้วก็ที่เหลือที่ยังไม่มีก็จะเติม
เข้าไป
ให้เร็วที่สุดครับ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับครับขอบคุณครับ